ฮัลโหลทุกคนกลับมาอีกแล้วกับคอนเทนต์ Unboxing ซึ่งวันนี้หมงจะแกะsubscription bag จาก Ipsy นะคะ ซึ่ง Ipsy วันนี้ที่ได้รับเป็นเขาเรียกว่า GlamBag เดือนละ 13 เหรียญ รวม shipping เออไม่ใช่ รวม handling รวม tax แล้วก็จะเป็น 16 เหรียญกว่าๆ ก็จะได้เครื่องสำอางหรือสกินแคร์ขนาดทดลอง 5 อันต่อเดือน ว่าแต่ทำไมมันมาเป็นแบบนี้ อ๋อ อันนี้อีกอย่างนะ นี่ อันนี้คือ GlamBag ประจำเดือน August ก็จะแบบธีมเขาคือ Back to School มั้งถ้าจำไม่ผิด นี่ อ๋อ no ไม่ใช่ Back to School Return to the Wild นี่อันนี้ก็จะเป็น Product 5 ตัวที่อยู่ใน GlamBag ของเรา ซึ่ง Ipsy เนี่ยเขาจะไม่เรียกว่าสุ่ม แล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้ของเหมือนกัน คือพูดง่ายๆว่าเขาจะ customize ตามpreference ที่เราระบุไปใน survey โอ้ตายแล้ว โอ้ตายแล้วเสียงเนอะเนี่ย โอ้ย คืออยู่สมุทรปราการนี่บอก อันนี้ 5 อย่างที่เราได้มาในครั้งนี้ก็มีเหมือนจะมีลิป เป็น liquid lipstick จาก Half Cake สี Bamboo Banga ก็คือจะเป็นสีนุดๆหน่อย เพราะว่าใน survey อะหมงตอบไปว่าฉันต้องการสีแบบ natural หรือ nude อะไรอย่างนี้ แล้วก็อันนี้เป็นbody cream จากแบรนด์ Mitchell and Peach ส่วนอันนี้เป็นอะไรอะ Ultra Tonic Watermelon Extract อ๋อ เป็นโทนเนอร์ อันนี้คือเห็นว่ายี่ห้อนี้เหมือนกับแบบคนพูดถึงกันเยอะมากเลย แล้วก็ดีใจที่มันได้เข้ามาอยู่ใน bag ของเรา แล้วก็อันนี้จ้า อันนี้หลายๆคนน่าจะรู้จักกัน Go Receipt เป็นตัวWatermelon Glow 9R อ่านไม่ออกอ่ะ มันคืออะไรไอตัวเนี้ย แต่รู้แต่ว่ามันดีกับหน้าเรา Dew Drop ซึ่งจริงๆ อันเนี้ยเราได้ตัวทดลองมาจาก Sephora แล้ว ซึ่งมันใช้ดีมากใช้ตอนกลางวันแบบทาก่อนที่จะลงครีมกันแดดหน้ามันก็จะไม่ลอก แล้วก็อันนี้เป็นจากแบรนด์ไคเต้ไควะเต้ เต้เต้รถเป็นไรอะ่ะ เป็น highlighter ซึ่ง ถือว่าอันนี้คือเป็น GlamBag เดือนแรกของดิฉัน ซึ่งรู้สึกว่ามันว้าวดี เพราะว่าแค่ survey ที่เราทำไปอ่ะ เขาสามารถ personalize products ที่แบบตรงกับ taste เรา เพราะว่าเราเหมือนเราแต่งหน้าไม่เป็น แต่เราใช้แบบเราบอกไปว่าเราใช้เป็นแต่liquid lipstick เราใช้ลิปสติกที่เป็นแบบแท่งๆ ไม่ค่อยได้ เขาก็ให้มาแบบนี้ แต่ไฮไลเตอร์เราก็บอกว่าเราไม่ค่อยได้ใช้ เขาก็ส่งมาทดลองให้ใช้ แล้วเหมือนสีอ่ะ จะมีหลายสี แต่ว่าสีที่เราได้มันจะเป็นสีที่แบบ นี่ อุ้ยน่ารักอ่ะ เห็นไหมมันเป็นดาวๆ กระจุงกระจิง อุ้ยสีสวยมาก อุ้ยแล้วแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออแบบเป็นประกาย ไอตัว glitter ตัวมันเป็นประกายแบบส่องแสงมากขอโทษนะ นี่เป็น newbie ไม่ค่อยได้ใช้ makeup แต่รู้สึกว่าถ้าใช้อันนี้น่าจะพุ่งมาก สามารถใช้ตอนกลางวันได้ปะวะ โอ้ยโอ้ยนี่ อันนี้ด้วย โอ้ยค่ะ ต้อง swatch ด้านนี้ใช่ไหม เพราะด้านนั้นมันมีไฮไลท์ไปแล้ว นี่จะสี สีก็แบบแดงแดง nude nude สวยดี รู้สึกว่าใช้เหมาะกับหน้าฤดูใบไม้ผลินี้ดี แล้วก็เนี่ยแหละ แล้วก็มีนี่เขามีรายละเอียดของ products 5 อย่างมา แล้วก็แต่ว่าเดือนหน้าหมงเหมือน skip ของเดือนหน้าไป เพราะว่าดูมันมีตัวเขาเรียกว่าอะไร สปอยเลอร์ออกมาแล้ว แล้วมันไม่ค่อยถูกใจ มันเป็นแบบ makeup ส่วนใหญ่ แล้วก็อันนี้เป็น add-on ที่เรากดซื้อมา เพราะว่าในเมื่อถ้าเรา subscribe ในกับถุง 13 เหรียญนี้แล้วว่าเราจะสามารถกดซื้อ add-on ได้ในราคาถูกมาก ซึ่งอันเนี้ย Aveda เป็น products ที่เราได้ sample มาจาก Sephora อีกแล้ว แล้วก็แบบ โอ้ยใช้ดีว่ะ แล้วก็ไม่มีปัญญาซื้อของเขาเรียกอะไร full size ก็กดซื้ออันนี้มารู้สึกจะแค่ 2 เหรียญมั้ง ก็เป็นแบบ เป็นตัวแบบleave in conditioner ใส่ผม ก็อันนี้ก็ที่มัดผม สีน่ารักเนาะ รู้สึกจะอันนี้ก็จะ 2 เหรียญเหมือนกันมั้ง ก็จะเอาไว้เหมาะกับฤดูใบไม้ผลิที่จะถึงนี้ เอ้ย ใบไม้ร่วงสิวะ แล้วก็อันนี้เหมือนจะเป็นของขวัญสำหรับfirst subscript เอ๊ะยูจิ นี่ก็จะเป็นแบบผลิตภัณฑ์ของ Ipsy เองที่จะเป็นแบบมีดโกนอะไรอย่างนี้ ซึ่งจริงๆเขาเป็นแบบ subscription service เหมือนกัน แต่ว่าเรา cancel ไปเรียบร้อยแล้ว เพราะเราแค่ต้องการแค่แบบของฟรีในที่มากับ first box เท่านั้น เราไม่ต้องการ subscription อะไร ก็ของเดือนหน้าของ Ipsy เดี๋ยวเราจะอัปเดตเป็นแบบเหมือนไม่ใช่ Glam Bag ธรรมดาแต่เป็น Glam Bag Plus ก็คือจะเป็นเดือนละ 28 เหรียญแล้วก็จะได้เป็น Product Full Size 5 อย่างเลยก็เดี๋ยวจะมารีวิวอีกแม้จะไม่มีใครดูแต่เราก็ทำไปงั้นๆนะเนาะเนาะก็รู้สึกว่าจะได้ใช้หมดนี่เลยก็แฮปปี้จ้ะ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย